เจริญธรรมสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหายเตอร์นะครับวันนี้สหายเตอร์ก็ออกเดินทาง เพื่อไปร้านอาหารครัวผู้ใหญ่ดล ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สหายเตอร์ก็ กำลังเลี้ยวขวา ผ่านซุ้มประตูวัดบ้านซ่องนะครับ ข้างหน้านี้หลังคาสีเขียวๆนี้ก็ถึงแล้วครับ ร้านอาหารตามสั่งครัวผู้ใหญ่ดลนะครับ เอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสชามหนึ่งครับ จากนั้นเราก็นั่งรอนะครับท่านผู้ชม สหายเตอร์ก็ได้มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำใสนะครับ ข้างหน้าร้านอาหารตามสั่งก็จะเป็น ป่าช้าแล้วก็สนามฟุตบอล บรรยากาศดีใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม เยี่ยมอร่อยดีใช้ได้นะครับ เอ่อ ถ้าใครแวะผ่านมาแถวแถว วัดบ้านซ่อง ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ตรงถนน สายใน หรือถนนริมแม่น้ำแม่กลองก็แวะมาที่ ร้านอาหารตามสั่งครัวผู้ใหญ่ดลนะครับ ครัวผู้ใหญ่ดลไม่ได้มีเพียงแค่ ก๋วยเตี๋ยวเพียงอย่างเดียวอาหารตามสั่งเช่นกะเพราไข่ดาว ก็มีด้วยนะครับแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ